สวัสดีเช้าวันเสาร์ที่ สาม ธันวาคมค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศกับนุ้ย พร้อมกับพยากรณ์อากาศล่วงหน้าค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าวกันนั้น นุ้ยขอขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะ ที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้นุ้ยมาตลอด ฝากทุกคนนะคะ กดถูกใจ กดติดตามและแชร์ให้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ลักษณะอากาศทั่วไปในวันนี้นะคะ ภาคใต้ตอนล่างค่ะ ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานี มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งค่ะ ก็ขอให้ผู้ที่อยู่ในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายนะคะ จากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสมค่ะ ทั้งนี้ก็เนื่องมาจากร่องมรสุมพาดผ่านภาคใต้ตอนล่าง เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง บริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่างค่ะ และมีแนวโน้มจะเคลื่อนผ่านภาคใต้ตอนล่าง ลงสู่ทะเลอันดามันในช่วงวันที่ สี่ ถึง ห้า ธันวาคมค่ะ ประกอบกับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ก็มีกำลังแรงขึ้นด้วยค่ะ สำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนล่างมีกำลังแรงขึ้น ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังนะคะ แล้วก็หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองค่ะ และเรือเล็กบริเวณอ่าวไทยตอนล่างควรงดออกจากฝั่งในช่วงวันที่ สามถึงสี่ ธันวาคมค่ะ สำหรับมวลอากาศเย็นกำลังปานกลาง ได้แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนแล้วค่ะ ซึ่งลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบนมีอุณหภูมินะคะ ลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสค่ะ โดยมีฝนบางแห่ง ขอให้ทุกคนดูแลรักษาสุขภาพค่ะ เนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงในระยะนี้ไว้ด้วยค่ะ และเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันนะคะ และระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรค่ะ พื้นที่เฝ้าระวังฝนตกหนัก พื้นที่สีเหลืองนะคะ ทางภาคใต้อยู่บริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี พังงา กระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ และพื้นที่เฝ้าระวังฝนตกหนักมาก พื้นที่สีแดงนะคะ อยู่บริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสค่ะ และสำหรับภาคอื่นๆนะคะ ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งค่ะ บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน และตากค่ะ ภาคกลาง กรุงเทพมหานคร และปริมณฑล มีฝนเล็กน้อยบางแห่งค่ะ และที่ภาคตะวันออกก็เช่นเดียวกันค่ะ ลักษณะอากาศทั่วไปนะคะ ตั้งแต่วันที่ สามถึงแปด ธันวาคม เราไปเช็คกันค่ะว่าในช่วงนั้นสภาพอากาศจะเป็นยังไงนะคะ ในช่วงวันที่ สามถึงห้า ธันวาคม หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงค่ะ ปกคลุมบริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่าง และจะเคลื่อนเข้าใกล้ชายฝั่งประเทศมาเลเซีย และภาคใต้ตอนล่างค่ะ จากนั้นก็จะเคลื่อนผ่านภาคใต้ตอนล่าง ลงสู่ทะเลอันดามัน ซึ่งลักษณะเช่นนี้นะคะ ทำให้บริเวณภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งค่ะ สำหรับบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนจะมีกำลังอ่อนลงค่ะ ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอุณหภูมิสูงขึ้นกับมีหมอกในตอนเช้า และขณะที่ลมตะวันออกพัดปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออก และภาคกลางตอนล่าง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ทำให้บริเวณดังกล่าวนะคะ มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ค่ะ ส่วนในช่วงวันที่ หกถึงแปด ธันวาคม บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางค่ะ อีกระลอกจะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนค่ะ ทำให้ประเทศไทยตอนบน อุณหภูมิจะลดลงกับมีลมแรง โดยบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสค่ะ ส่วนภาคเหนือ ภาคกลาง และภาคตะวันออก อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสค่ะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะ ขอให้ทุกคนดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยค่ะ ด้วยความห่วงใยค่ะ จบพยากรณ์อากาศแล้วพบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย